คลิปนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโบราณสถานเก่าแก่อายุ 300 กว่าปีกันค่ะ เริ่มต้นการเดินทางกับสถานที่แรกกันเลยนะคะ มาในแนวแบบญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือปั๊มน้ำมันค่ะ เป็นสถานที่นะคะที่หนูแวะฉี่เป็นที่แรกนะคะ แล้วก็พบกับปั๊มน้ำมันที่จัดตกแต่งแบบแนวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ภายในปั๊มเนี่ยแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็สะอาดนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะเข้าไปกินกาแฟข้างในสักนิดนะคะ ก่อนเดินทางต่อ เอาละค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงที่แรกกันนะคะ ที่นี่คือวัดราชบัลลังก์ประดิษฐารามนะคะ ซึ่งอุโบสถหลังนี้นะคะ เป็นอุโบสถโบราณนะคะ มีอายุกว่า 300 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการองค์พระที่อยู่ด้านในพระอุโบสถแห่งนี้กันนะคะ พระพุทธรูปนะคะที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะคะ ก็คือหลวงพ่อโครงหวายนะคะ ที่นี่นะคะจัดเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ กึ่งไทยกึ่งจีนค่ะ ส่วนที่ตั้งของวัดราชบัลลังก์นะคะ อยู่ที่ชุมชนทะเลน้อยนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถเก่าแก่แห่งนี้นะคะ ซึ่งได้รับการทนุถนอมแล้วก็บำรุงรักษาไว้อย่างดีค่ะ พระอุโบสถแห่งนี้นะคะ ผนังก่ออิฐถือปูนนะคะ กว้าง6 คูณ 10.7 เมตรค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ มีประวัติเล่าสืบต่อกันมาว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ท่านทรงโปรดให้สร้างขึ้นนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับทหารนะคะ ที่เสียชีวิตณบ้านทะเลน้อยแห่งนี้นะคะ เนื่องจากได้สู้รบกับทัพพม่าค่ะ
อันนี้ออกจากวัดมาแล้วนะคะกำลังจะไปหาที่ลงแพนะคะไปดูเหยี่ยวนะคะดูเหยี่ยวตอน 11:20 เป็นป่าชายเลนแดดร้อนมากอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าหนูจะเจอที่ล่องแพไหมที่ลงแพดูเหยี่ยวไหมนะคะขับมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่เจอแล้วเจอถนนกับต้นหญ้าเขาบอกว่าให้มา เส้นนี้หลังวัด นี่ขับเลยหลังวัดมาละ ไม่เจออะไร ศาลเจ้าท่าปอตามที่คุณลุงบอกมาบอกว่าให้เลี้ยวเส้นนี้นะ ดูความน่าจะเป็นของทางนะคะ เราเอารถเก๋ง VIP นะคะมาออฟโรด ดูถนนหนทางนะคะ ไม่น่าจะมีใครเข้ามา การท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยว วิถีชาวบ้านใช่ไหมมาท่องเที่ยวแบบชุมชนนะคะอุดหนุนชุมชน ก็ไม่รู้ว่ามาถูกทางไหมนะเดี๋ยวเรารอดูค่ะ 450 เมตร สองข้างทางมีบ้านชาวบ้านอยู่
ไม่น่าเชื่อเลยนะเลยว่ามันจะใช่ ทางมา
แต่ ถนนนั้นมันมีรถเข้าออกอยู่นะพี่นะ
เนาะ
เออมันมีรถเข้าออกอยู่อะรอยมันใหม่ๆเลย
รอยเยอะเนาะ
ใช่
แต่ทางมันไม่น่าจะใช่ทางนี้เนาะโอ้
แต่ถ้ามันไม่ดีคงต้องวกกลับไปลงไปทางทุ่งบงท้องแทน ไป เรื่อยๆก่อน คือถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะทางน่าจะดีกว่านี้นะคะแล้วก็เจอป้ายนะ
แพ อ่า โอ้นู่นไงน่ะนะแพเห็นนะ
เจอป้ายแพไปทางนี้แล้วก็ตรงนั้นเหมือนเป็นมาพี่ปากน้ำอ่ะ
เออปากน้ำ แต่ทางเข้ามันไม่น่าจะใช่
เป็นปากน้ำอ่ะคือทางเข้านี่คือบอกเลยว่าสาหัส เราจะมีป้ายชี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้คนขับอุ่นใจว่าเฮ้ยไม่ได้หลงนะ ปรากฏว่าพอไปถึงปิดบริการ
แพชุมชน
นี่นะ
นี่
โอ้โหนี่นะคะ
สวยนะคะสองข้าง
ฝาย เดี๋ยวเราจะไปนั่งล่องแพกันตอนร้อนๆนะครับ ฝั่งนู้นมีคนมองละไอ้สองคนนี้มาทำไม
นี่ดูฝั่งนี้
โอเคไปต่อได้
ดูฝั่งนี้นะคะ
อันนี้เราเอง
ฝั่ง
ดูฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่เป็นการทดสอบนิสสันเซลฟี่นะคะว่า นอกจากถนนดำแล้วนะคะถนนขี้เลนเละขนาดนี้ จะไปได้หรือไม่แล้วเราก็มาถึงป้าย
โดดทะเล
ทะเลน้อยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับกับทางที่แบบว่าหน้าติดลมอ่ะ รถพี่ไม่ได้ขับโฟร์วิวนะพี่ขับสองพี่ต้องเลือกลายให้ดีนะพี่นะหนูไม่เข็นนะ หนูไม่เข็นหนูว่าหนูไม่เข็นนะ แล้วก็ปรากฏว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเราสองคน
มันสวยจริง
มันเป็นธรรมชาติ
เนาะ
เหมือนมาดูเขาทำประมงอ่ะพี่
ก็น่าชุมชน
มีแค่นี้
ไปจอดตรงนั้น ไม่มีใครมา
มันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักหรอหรือยังไง
แต่มันสวยนะว่ามีคนอยู่นี่ แม่
แล้วเราก็มาถึงนะคะ
หนูสารรีบที่มันจะมีคนมาแย่งที่ไหนนะ
อ๋อนี่นะคะชุมชนบ้านทะเลน้อย จุดท่องเที่ยวซึ่งวันนี้ เงียบมาก ใช่ คุณลุงสวัสดีค่ะ เหมือนจะไม่มีเรือ
ที่นี่คือเงียบมากนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ แค่2คนนะคะ แล้วก็ มีชาวบ้านนะคะ อยู่แค่2คนนะคะ ซึ่งคุณลุงกำลังหาปลาอยู่นะคะ เมื่อก่อนนะคะที่นี่นะคะบ้านทะเลน้อยเนี่ยเคยเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะ ปัจจุบันเขาก็ยังให้เข้ามาท่องเที่ยวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันมากนักนะคะ จะเห็นได้ว่าคือที่เนี่ยแบบเงียบกริบเงียบสงบมากเลยค่ะ คือไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นแพร้านอาหารนะคะ ซึ่งตอนนี้เหมือนกับเขาคงเลิกกิจการไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งมุมนะคะ
และนี่คือสะพานวัดใจนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดใจกันว่าคุณกล้าเดินสะพานแห่งนี้ไหมนะคะ และนี่คือความกว้างของสะพาน แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนสะพานแห่งนี้กัน สะพานวัดใจ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ยังอยู่ที่ทะเลน้อยอยู่นะคะ เดินให้ดีค่ะ ถ้าเดินตรงกลางนี่คือร่วงนะคะ ร่วงอย่างเดียว ต้องเดินริมๆ บรรยากาศ อันนั้นเป็นแพนะคะ แพ เก่านะ เขาไม่ได้ใช้แล้ว
ส่งสาวน้อยน่ารักมาเดินวัดใจกับสะพานวัดใจกันนะคะ บรรยากาศน่าเดินเล่นมากค่ะ แดดร้อนเปรี้ยงนะคะ ตอนเวลาใกล้จะเที่ยงนะคะ กับบรรยากาศแสนสงบนะคะ เหมาะกับการนั่งเล่นสุดๆค่ะ
พาหนะกับ คนรับใช้ของหนูนะคะ <laughs> คนรับใช้ของหนูขับรถมานะคะ และนี่คือถนนหนทางนะคะ ที่จะต้องขับออกไปนะคะ นี่ดู มันรถมันไม่ติดลมก็ดีแค่ไหนแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ